สวัสดีครับ FPVONLY นะครับ ตอนนี้นะครับ FPVONLY เว็บไซต์นะครับได้เปิด User VIP เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เรามาดูครับว่า User VIP Member นั้นจะเป็นอย่างไรไปชมกันครับ ครับสิ่งแรกที่เราต้องทำนะครับคือเข้าไปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอฟ พี วี โอนลี่ ดอท คอม นะครับผมหลังจากที่เราเข้าเว็บไซต์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จะดูนะครับด้านมุมขวานะครับจะมีเข้าระบบกับสมัครสมาชิกนะครับ ซึ่ง สอง ส่วนนี้ครับอยากให้เข้ามาที่จอยเป็นสมาชิกของร้านนะครับทำการกดคลิกได้โดยทันทีครับเมื่อคลิกเข้าไปแล้วนะครับทำการเข้าสู่ระบบนะครับผมซึ่งการเข้าสู่ระบบโดยการคลิกเข้าไปนะครับผมจะมีนะครับพยายามล็อกอินด้วย Facebook แล้วก็ ไลน์ นะครับผมซึ่งเมื่อล็อกอินด้วย Facebook แล้วก็ ไลน์ เรียบร้อยแล้วนะครับจะเข้ามาครับทำการเข้าสู่ระบบโดยทันทีนะครับผมพอเข้าไปแล้วนะครับด้านบนสุดนะครับจะแสดงชื่อเป็นของเรานะครับสิ่งที่จะตามมาก็คือราคาสินค้านะครับจะถูกแสดงขึ้นนะครับเป็นราคาตัวแทนนะครับอย่างเช่นอันนี้นะครับราคาตัวแทนแสดงขึ้นมานะครับเป็น สี่ร้อยแปดสิบ บาทนะครับซึ่งขายปกติจะอยู่ที่ ห้าร้อยนั่นคือประหยัดไปอันละ ยี่สิบ บาทเลยทีเดียวนะครับถ้าซื้อ สี่ ตัวก็ แปดสิบ บาท ถือว่าเยอะมากนะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้วนะครับก็จะเห็นราคาตัวแทนนะครับ เห็นเลยครับว่าความต่างครับทำการหยิบลงตะกร้าได้เลยครับผมเมื่อหยิบลงตะกร้าเป็นที่เรียบร้อยแล้วครับจากนั้นนะครับก็สามารถเข้าสู่ระบบในการสั่งซื้อนะครับโดยทันทีได้นะครับผมนะครับราคาก็จะขึ้นมาครับซึ่งเราสามารถส่งไปยังคนอื่นได้โดยใช้เป็นชื่อเราก็ได้นะครับผมเป็นผู้ส่งนะครับไม่ต้องเป็นชื่อร้าน เอฟ พี วี ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นทุกคนสามารถทำการขายเองได้ด้วยครับผมขอบคุณครับครับสำหรับใครที่อยากจะสมัครนะครับตอนนี้นะครับก็สามารถสมัครมาได้ที่ทาง ไลน์ นะครับ ไลน์ at เอฟ พี วี only นะครับจะมีเข้าไปแล้วนะครับจะมีปุ่มกดอยู่นะครับว่าสมัคร User VIP นะครับแล้วก็เขาจะถามว่าใช่หรือไม่นะครับให้เราตอบว่าใช่นะครับหลังจากนั้นนะครับก็สมัครเข้ามาครับสำหรับลูกค้าที่เคยซื้อนะครับของเคยเป็นสมาชิกมาก่อนแล้วนะครับก็จะทำการสมัครได้เลยนะครับผมซึ่งอันนี้ทำไว้ให้กับ วี ไอ พี นะครับผมเพราะนั้นติดตามนะครับยิ่งถ้าเกิดคุณมีแต้มสะสมเยอะขึ้น การลดก็จะมากขึ้นยิ่งขึ้นด้วยนะครับผมก็ฝากเอาไว้ครับจาก FPVONLY ครับ